สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เดินมาเจอคู่แฝดกระถินฝรั่งนะคะ ซึ่งหน้าตาเขาจะเหมือนกันมากเลยค่ะ ทุกคนจ๋าเห็นไหมยอดก็จะหน้าตาคล้ายๆกันนะคะ ทุกคนจ๋าดูดีๆนะคะ ส่วนดอกของเขานะคะ ดอกของเขาจะเป็นพวงยาวๆแบบนี้นะคะ ก้านพวงจะออกเป็นยาวๆพี่น้องจ๋า แบบนี้ชนิดนี้จะกินไม่ได้นะคะ สีของดอกก็จะสีม่วงคล้ายๆกันจ้ะ เห็นไหมคะ แต่เขาจะเป็น เป็นพวงค่ะทุกคน เห็นไหมคะเขาจะมีความเป็นพวง แต่กระถินชนิดที่กินได้จะไม่เป็นพวงนะคะ จะเป็นดอกไข่ดอกมันจ้ะคู่แฝดจะเป็นพวงแบบนี้จะกินไม่ได้นะ ส่วนฝักของเขานะคะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะอันนี้คือฝักของ กระถินคู่แฝดของกระถินฝรั่งนะคะ ฝักเขาก็หน้าตาคล้ายๆกันจ้ะ ระหว่างชนิดกินได้กับกินไม่ได้นะคะ ทุกคน ใครเก็บผักป่ากินก็ระมัดระวังนะคะ ทุกคนถ้าไม่ชัวร์ในการเก็บผักป่ากินอย่าเก็บเด็ดขาดนะคะ ทุกคนเพราะว่าทั้งผัก ชนิดต่างๆนะคะ เขาจะมีคู่เหมือน หรือฝาแฝดนั่นเองจ้ะเก็บผักกินก็ระมัดระวังด้วยนะคะ ทุกคน คู่แฝดกระถินฝรั่งจ้า อย่าเก็บเด็ดขาดถ้าไม่ชัวร์นะคะ ทุกคน